คริสตจักร yookprakun ก็มี หนังสือที่ทำขึ้นนะคะที่มี3เล่ม ในราคาไม่แพงค่ะคือ20บาทนะคะแล้วก็เราบางครั้งเราก็แจกให้กับผู้เชื่อใหม่ด้วยนะคะอันแรกก็คือหนังสือคำอธิษฐานหลุดพ้นจากปัญหาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าท่านเป็นผู้เชื่อใหม่ก็มักจะได้รับในนี้มีคำอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้านะคะคำอธิษฐานสำหรับตอนเช้าคำอธิษฐานก่อนกินอาหารนะคะแล้วก็มีคำอธิษฐานสั้นๆสำหรับการหายโรคด้วยนะคะ นี่นะคะแบบนี้ ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีหนังสือ ในพระเยซูคริสต์ที่พูดถึงตำแหน่งของคุณในพระเยซูคริสต์เป็นถ้อยคำพระเจ้าที่พูดเป็นข้อๆนะคะรวมเอาไว้ให้ท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ฉันพูดถึงในสถานการณ์โควิดนี้เองก็คือพระวจนะของพระเจ้าเป็นยารักษาโรคนะคะ ขอให้อันนี้เป็น the must ที่ท่านจะต้องเอาไว้ข้างๆตัวด้วยเหมือนกันนะคะวันนี้ถ้าท่านมีโอกาสเปิดอ่านเลยแต่ถ้าสมมุติว่า แย่ที่สุดนะก็คือรู้สึกไม่เดือดร้อนอะไรเลย วางทิ้งเอาไว้ก็ยังดีเมื่อท่านป่วยปุ๊บคว้าปั๊บอ่านทันทีนะคะอย่างนี้ก็ยังดีนะคะ ในถามว่าในถ้อยคำนี้มีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นถ้อยคำพระเจ้าค่ะที่เราคัดลอกมาจากในพระคัมภีร์แล้วแล้วก็เติมคำพูดที่เป็นคำพูดที่เราเข้าใจได้เข้าไปเพื่อให้การอธิษฐานง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านอยากจะได้คำอธิษฐานพระวจนะเป็นยารักษาโรคนี้ก็สามารถหาได้จาก Facebook ของ yookprakun ก็มีนะคะ ก็สามารถหาได้ฟรีจากในนั้นหรือถ้าต้องการเป็นเล่มนะคะเราก็จำหน่ายในราคาเล่มละ20บาทค่ะ ค่ะก็ติดต่อมาได้ทาง LINE แอดนะคะ ดิฉันอยากให้ดูข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ใน Facebook ค่ะ อันนี้คือ Facebook ของคริสตจักร yookprakun นะคะที่ท่านเข้าอยู่ทุกครั้งนะคะถ้าเลื่อนขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะมีตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมค่ะ คลิกตรงที่เพิ่มเติมตรงนี้จะมีรูปภาพ ค่ะ เลื่อนมาเรื่อยๆรูปภาพนี้มันจะมีเป็นอัลบั้มนะคะก็เลือกแสดงทั้งหมด ค่อยๆสไลด์ขึ้นไปนะคะก็จะเห็นว่าจะมีอัลบั้มรูปภาพที่เราถ่ายไว้รวมทั้งเป็นอัลบั้มของภาพที่ใช้เทศนานะคะเหมือนกับเป็น PowerPoint เป็นสื่อที่เราใช้ในการเทศนาซึ่งเมื่อท่านฟังแล้วท่านอยากจะไปเทศนาต่อท่านก็หยิบเอาจากอันนี้ไปได้เลยค่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นยารักษาโรคนะคะ นี่นะคะ เราลองดูด้วยกันสักอันหนึ่งนะคะ ไปดูว่าค่ะอันนี้แล้วก็ไปที่อีกหน้าหนึ่งชุดที่1นะคะทั้งหมดจะมี3ชุด ใช่ค่ะไปแผ่นต่อไปค่ะ อันนี้นะคะนี่คือข้อพระคัมภีร์อิสยาห์53ข้อ 4-5 ลองไปแผ่นต่อไปค่ะ ค่ะก็จะมีมัทธิวนะคะก็แผ่นต่อไปค่ะ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะอยู่ตรงนี้ก่อนค้างไว้ตรงนี้นะคะตรงเนี้ย ข้อพระคัมภีร์1เปโตรบทที่2ข้อ24นะคะถ้าเราอ่านด้วยกันนะคะ พระองค์เองได้ทรงแบกบาปของเราไว้ในกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้และดำเนินชีวิตตามคลองธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย พอเราอ่านตรงนี้จบปุ๊บดิฉันก็อยากให้เราพูดข้อพระคัมภีร์นี้เป็นภาษาที่เราเองเข้าใจได้นะคะอย่างเช่นดิฉันสีเหลืองเนี่ยหมายความว่าเป็นคำที่เราคริสตจักร yookprakun เนี่ยแต่งคำนี้ขึ้นไม่ได้บังคับว่าท่านจะต้องพูดเหมือนตรงนี้เป๊ะนะคะพูดยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าข้อพระคัมภีร์นี้เป็นของท่านนะคะอย่างเช่นดิฉันก็อาจจะพูดเห็นข้อพระคัมภีร์นี้ปุ๊บดิฉันก็จะพูดว่า ก็พระเยซูคริสต์ได้แบกบาปของลูกไว้แล้วที่ต้นไม้ต้นไม้นั่นก็คือกางเขนนั่นเองเพื่อที่ลูกนั้นจะได้ตายจากความบาปและหลุดจากอำนาจของมันและได้รับความชอบธรรมของพระองค์เข้ามาแทนด้วยบาดแผลของพระองค์นั้นลูกจึงได้รับการรักษาให้หายเป็นปกติแล้วจากโรคทุกโรครวมทั้งโรคโควิดด้วยลูกจึงหายดีแล้วตามถ้อยคำของพระเจ้านะคะแต่ดิฉันเชื่อว่าเวลาที่เราอธิษฐานมันต้องเสียงดังกว่านี้มันต้องแบบ พูดให้มันจริงจังกว่านี้และสั่งโรคภัยไข้เจ็บรวมทั้งการพูดเสียงดังนั้นสั่งตัวฉันเองด้วยว่าให้ฟังถ้อยคำพระเจ้านะคะ มีข่าวมากมายในสังคมไม่ว่าจะเป็นข่าวโควิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นข่าวที่เป็นนั่นแหละที่เขาเรียกว่าข่าวร้ายนะคะแต่ข่าวดีของพระเจ้าควรเข้ามาในหูของเราด้วยเพื่อที่เราจะได้เกิดความเชื่อนะคะดังนั้นถ้อยคำพระเจ้าแบบนี้เวลาที่พูดอ่านข้อพระคัมภีร์จนเสร็จแล้วบางครั้งดิฉันจะพูดภาษาแปลกๆพอดิฉันอ่านจบปุ๊บว่าท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย1เปโตรบทที่2ข้อ24ดิฉันก็จะพูดภาษาแปลกๆสุโกโตโรโกตริยาตาราปาเชกราเรียตาราโอราโกตาราปาเซกตารากตาริยาตาราปาเชกริยาโฮรามานตาราโกริยานตาราปาเซเคตาคาราคาริยาตาราปาริยาตาราปาริยาและเมื่อดิฉันพูดภาษาแปลกๆจนรู้สึกว่าเข้าใจในข้อพระคัมภีร์นี้ละตอนนี้ดิฉันจะพูดถ้อยคำละดิฉันก็จะพูดว่าพระเยซูคริสต์ผู้ไม่เคยมีบาปแต่พระองค์ทรงแบกบาปทั้งหมดของฉันไว้ที่ไม้กางเขนนั้นเพื่อที่ฉันจะได้ตายจากบาปหลุดจากอำนาจของมันและได้รับความชอบธรรมของพระองค์เข้ามาแทนด้วยบาดแผลของพระองค์ฉันจึงพระองค์จึงได้รับโทษแทนฉันแล้วฉันจึงได้รับการรักษาให้หายจากโรคทุกโรคโรคโควิดโรคป่วยโรคแพ้อากาศทุกโรคที่ฉันเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์ฉันหายดีแล้วตามถ้อยคำพระเจ้า อย่างนี้นะคะ นึกออกนะคะเวลาที่เราอธิษฐานซึ่งเราก็จะอธิษฐานเงี้ยหลายข้อค่ะ ให้ขอหนุนใจว่าให้ถ้าท่านเจ็บป่วยและต้องการการหายที่แท้จริงต้องพูดอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงเพราะกว่าร่างกายของท่านจะติดเครื่องและเกิดมีความเชื่อเนี่ยการพูดแค่ครั้งหรือสองครั้งเนี่ยมันยากที่จะบอกให้ร่างกายเชื่อได้แต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้เวลาสักหน่อยมันจะเกิดความเชื่อได้มากขึ้นและก็อัศจรรย์ค่ะ